สวัสดีค่ะ วันนี้ มาทำหมูสับทอดนะคะ ก็หลังจากห่างหายไปนานพอสมควรนะคะพอดีอ้อยก็ยุ่งๆอยู่ไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะคะ อ่ะเรามาเริ่มกันดีกว่านะคะ ไม่ต้องเสียเวลามากมายนะคะ ก่อนอื่นก็มีหมูสับนะคะ หมูบดนะคะ แล้วก็ อ้อยใช้ พริกไทยกับรากผักชีนะคะ วันนี้ไม่ใส่กระเทียมนะคะ ใครมีกระเทียมจะใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็พริกไทยมีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยนะคะ ปริมาณอัตราส่วนอ้อยติดให้ที่หน้าจอแล้วนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะตัวนี้นะคะ น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วหวาน นิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะมากมายนะคะ เพิ่มสีสัน นิดนึง แล้วก็เพิ่มรสชาติหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะนะที่อ้อยใช้ ตัวนี้ค่ะ นะคะตราเด็กสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ น้ำปลานะคะ ใครชอบยี่ห้อไหนก็ใส่ได้นะคะ ตรงนี้ก็ระวังนิดนึงนะคะ เพราะรูเขาใหญ่นิดนึงนะคะ อย่าใส่ทีเดียวให้ค่อยๆเทนะคะ เพราะถ้าไม่ได้ระวังเนี่ย น้ำปลาหล่นใส่ตรงนั้นเยอะมากเลย แล้วก็จะเค็มนะคะ อ้อยไม่ชอบกินเค็มน้อยก็จะใส่น้อยนึง ใครชอบเค็มก็เพิ่มปริมาณได้เลยนะคะ แล้วก็ ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันค่ะ เพิ่มความหล่อลื่นนะคะ ใช้ตัวนี้นะคะ olive oil นะคะ น้ำมันมะกอกนะคะ นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะคลุกเข้าให้เข้ากันนะคะ อ้อยจะทำการนวดด้วยมือนะคะ แล้วก็ลืมไปค่ะ มีผักชีนะคะ หั่นไปใส่ด้วยนะคะ บางคนใส่ต้นหอมนะ ใส่หัวหอมก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ แต่อ้อยชอบผักชีว่ามันหอมดีนะคะ แล้วก็จัดการนวดเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นวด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 นะคะ ขอเปลี่ยนชามนะคะ ให้เขา มีพื้นที่ในการจับนวดนิดนึงนะคะ เพราะอันนี้มันเล็กเกินนะคะ ได้ชามมาแล้วนะคะ ถ้าเกิดไอตัว ชามหรือตีกระมังหรือว่าภาชนะนะคะ ถ้าไม่ใหญ่พอเวลานวดแล้วมันก็ไม่ได้เข้าถึงเนื้อถึงน้ำนะคะ ความรู้สึกอ้อยเนาะ ถ้าเขาใหญ่นิดนึงมีพื้นที่ให้เราจับนวดได้ก็เลิศเลยนะคะ ค่ะ นะคะ นวดให้เขาเข้ากันเลยนะคะ นี่แหละจะเพิ่มความอร่อยนะคะ ใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลได้นะคะ ใครชอบผงปรุงรสก็ใส่ได้เลยเหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะ แต่สำหรับอ้อยว่านี่โอเคแล้วสำหรับอ้อยนะคะ อร่อยแล้ว โอเคนะคะ นี่เป็นก้อนเดียวกันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะจับแบ่งออกมานะคะ ปั้นเหมือนกับทำทอดมันนะคะ แบ่งออกนะคะ ประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็ เราปั้นไปแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราตั้งกระทะเลยนะคะ ให้มีความร้อนแล้วก็เราก็ จะเอาหมูลงไปทอดนะคะ ลงไปจี่นะคะ <laughs> ใครจะทอดน้ำมันเลยก็ได้นะ แต่สำหรับอ้อยชอบจี่เอานะคะ เพราะว่าในตัว หมูบดเนี่ยมันจะมีมันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราเพิ่มน้ำมันลงไปเมื่อกี้แล้วนะคะ ก็มีความชุ่มของเขาอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครจะชอบแบบชุ่มๆเลย ทอดแบบใส่น้ำมันเยอะๆก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเหมือนกันนะคะ อ้อยว่าทำอาหารมันเหมือนงานศิลปะนะ เนี่ย ใครจะเอาเป็นเต้าหู้มาทำเป็นแบบนี้ก็ได้นะ ก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะ อ้อยเคยทำ แต่อ้อยไม่ได้ทำคลิปนะคะ ไว้วันหลังถ้าอ้อยทำอีกเราจะทำคลิปมาให้ชมนะคะ ใช้เครื่องปรุงเหมือนกันเลยค่ะ เพียงแต่ว่าจากหมูกลายเป็นเต้าหู้เท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอนั่งปั้นแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกระทะร้อนแล้วเราเอาลงกระทะกันจ้า ก็ปั้นมาได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรา จะพอเปิดไฟนะคะ ตั้งกระทะแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาน้ำมันนะคะ บางคนไม่ต้องใช้น้ำมันทาเลยก็ได้นะ แต่เราจะใช้น้ำมันทานิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ นะคะ เคลือบนิดนึงนะคะ อ๋อตัวน้ำมันมะกอกเมื่อกี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบกลิ่นหอม จะใช้น้ำมันงาก็ได้นะคะ มีประโยชน์เหมือนกันค่ะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าใช้ได้หรือยังมือคึงประมาณนี้นะคะ ก็จะมีแบบความร้อนออกมานะคะ ใช้ไฟกลาง ตอนแรกก็คือตั้งเขาเรียกว่าอะไรนะ แรงถึงปานกลางนะคะ แล้วพอเขาร้อนแล้วเราค่อยหรี่ลงมาถึงปานกลางนะคะ โอเคใช้ความร้อนก่อนเนาะ โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ ซูซ่าซูซ่านะคะ ไม่ต้องหนาจนเกินไปแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะเนี่ยค่ะ เวลาเอาไปทอดแล้วเนี่ยมันเหมือนกับข้างในมันจะมีความสุกถึงข้างในนะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับสุกเยอะมากนะคะ เหมือนกับเขาเรียกเหมือนกับย่างสเต็กอะค่ะ เราทอดประมาณนั้นนะคะ ถ้าเกิดเรามันข้างในมันจะแบบออกสีพิงนิดๆนะคะ มันจะทำให้หมูเราไม่แข็งนะคะ นี่คือเคล็ดลับของอ้อยเนาะ แต่ถ้าสุกมากๆอะมันจะให้หมูกระด้างนะคะ ก็ใส่ตรงกลางเข้าไปเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอทอดสักพักหนึ่งนะคะ ประมาณสักนาทีหนึ่งค่ะทีนี้เราเริ่มมาพลิกด้านนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นความสวยงามนะคะ เหลืองกำลังดีนะคะ ณ ช่วงนี้พอ1 นาทีผ่านไปเราก็จะหรี่ไฟลงนะคะ ถ้าใครคิดว่าแห้งไปจะใช้น้ำมันเดี๋ยวใช้น้ำมันโรย ใส่ให้ดูนิดนึงนะคะ นิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ลงไปนะคะอ๋อใช้น้ำมันทั้งหมดนี้ประมาณ1 ช้อนโต๊ะค่ะ รวมจากที่ทาด้วยนะคะ เมื่อกี้นะคะ ที่ทากระทะก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาหมูลงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทอดไปอีก ประมาณสัก2 นาทีนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จแล้วนะคะ แค่นี้เองง่ายไหมง่ายเนาะ ก็จะได้เมนูอร่อยๆนะคะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะสำหรับเด็กเล็กนะคะ เราไม่ใส่พริกไทยดำก็ได้นะคะ เพื่อลดความเผ็ดนะคะสำหรับผู้ใหญ่ใส่พริกไทยดำแล้วมันมีกลิ่นหอม กัดแล้วมันจะเผ็ดนิดๆอร่อยค่ะ เอาไปกินกับส้มตำกินกับแจ่วกินกับอะไรก็ได้นะคะ วันนี้อ้อยจะกินกับน้ำจิ้ม ลูกชิ้นนะคะ ที่อ้อยทำเองนะคะ แต่ใครมีแจ่วก็ได้นะคะ อันนี้คือบอกวิธีสูตรทำ หมูบดทอดนะคะสำหรับของอ้อยเองนะทำแบบนี้นะคะทำกินเองนะคะ ปกติละช่วงหลังๆมาเนี่ยประมาณเกือบ3 เดือนแล้วมั้งที่อ้อยไม่ได้ทำคลิปเพราะอ้อยไม่ได้ทำอาหารเองก็เลยไม่ได้ทำคลิปมาลงเลยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ที่ห่างหายไปนะคะ2 นาทีผ่านไป ใช้เวลาทอดทั้งหมดประมาณ3 นาทีเองนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะมีความเด้งดึงนิดๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้แบบทอดแบบบ้านๆโบราณโบราณเลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนจัดใส่จานดีกว่านะคะ เดี๋ยวอ้อยขอ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาเจอกันจ้ะ เรามาเก็บพริกสดนะคะ ไปแต่งจานกันค่ะ ไปแต่งใส่หมูทอดนะคะ พริกสดๆนะคะ แล้วก็ จะใช้มะเขือเทศนะคะ อันนี้คือร่อยหรอลงแล้วนะผักนะคะมะเขือเทศนะคะจากต้นนะคะ สูงมาก <laughs> ต้องแบบว่าเงยหน้าเก็บนะคะ จะไปแต่งใส่จานนะคะ ไหนนี่ อุ้ยเดี๋ยวเขย่งเขย่งนิดนึงนะ <laughs> ต้องเขย่งขานิดนึงนะคะ ถึงจะเก็บได้นะคะ เนี่ยข้างบนสูงลิบเลย อ่ะ come on ขอนิดนึง อ๋อ ตรงนี้อีกลูกหนึ่ง บางลูกยังไม่แดงนะคะ ก็ปล่อยเขา อยู่อย่างนั้นนะคะ ก็จะได้แดงสวยๆเก็บสดๆจากต้นแล้วมัน อร่อยค่ะ ปีนี้อ้อลองปลูกมา นี่ค่ะ ข้าวโพดนะคะ ปลูกแค่1เมล็ดนะคะ ออกมา4ต้นเลยค่ะ นี่ใกล้จะได้เก็บแล้วค่ะ ออกมา4ต้นนะคะ แล้วก็เริ่มเป็นฝักให้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้ด้านในจะสมบูรณ์ขนาดไหนนะคะ ปีแรกของ การลองปลูกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ฝักยาวมากนะคะ ตรงนี้อีกนะคะ ประมาณ5ฝักน่าจะได้ค่ะ มะเขือเทศลูกใหญ่ก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ เอาเท่าที่เราปลูกได้นะคะ มีพื้นที่อยู่น้อยนึงนะคะ แล้วก็ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก อ่ะนี่อีกนะคะ บางทีอ้อยก็เก็บไปกินไปอะค่ะ อร่อยดีนะคะ หวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ ถ้าลูกยังไม่แดงมากนะคะ ของอ้อใช้วิธีต้องการให้มะเขือเทศหวาน อ้อจะใช้วิธีรดน้ำน้อยนะคะ วันละรอบแต่ว่ารอบหนึ่งก็ไม่ได้รดเยอะนะคะรดแค่นิดหน่อยพอนะคะ ให้แค่ว่าเขาไม่แห้งอุ้ยไม่ร่วง ให้เขาไม่แห้งแล้วก็ไม่เหี่ยวเกินไปเท่านั้นเองนะคะ โอเคแค่นี้ก่อนเนาะแค่นี้ก็พอแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวไปแต่งจานกันค่ะ อ๋อพาดูพริกนิดนึงนะคะ ปีนี้ปลูกน้อยนะคะนี่ค่ะพริกอันนี้คือจะเผ็ดมากเลยนะคะอ๋อนี่เมล็ดใบแมงลักหล่นมาที่นี่1เม็ดนะคะเกิดขึ้นมาข้างๆเดี๋ยวเราจะตัดออกนะคะจะเข้าหนาวแล้วแหละแล้วก็ตะไคร้ค่ะเป็นดงตะไคร้เลยตรงนี้นะคะ นี่นะคะเล็กน้อยอ๋อปลูกข่าด้วยลองปลูกข่าด้วยค่ะปีนี้ปลูกข่านะคะแล้วก็ปลูกเขาเรียกนะ ขิงค่ะแต่จริงๆไม่ต้องปลูกก็ได้นะคะที่นี่มีขายนะคะขิงแต่ข่าเนี่ยไม่ค่อยนานๆมีทีนึงปีนี้อ้อได้มาสดก็เลยลองปลูกลงนะคะไม่ได้เอามากินนะคะปลูกเฉยๆจะเห็นหัวนะคะเห็นหัวเขียวๆแล้วนะคะนี่ค่ะหัวอ่อนๆนะ เขาเรียกว่าตู้เย็นธรรมชาตินะคะไม่ต้องเก็บในตู้เย็นนะคะมีของสดกินตลอดเลยนะคะ โอเคจ้ะไป นะ อันนี้ก็มีผักบุ้งจีนนะคะ พริกหยวกนะคะกำลังดกเลยค่ะ เมื่อวานก็เก็บไป ทำผัดกะเพรานะคะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนเราจัดจานหมูทอดกันนะคะ นี่จ้าหมูทอดเสร็จแล้วนะคะ แตงอ๋อก็ลืมเอาพาไปดูต้นแตงนะคะเมื่อกี้นะคะ แตงอ้อยก็ปลูกเองนะคะ จับหมูมาแต่งจานเลยจ้าดูนะเห็นความนุ่มของเขานะคะจะไม่แข็งจนเกินไปนะคะ จะ ขอจัดเรียงใส่จานแป๊บหนึ่ง จัดหมูใส่จานแล้วนะคะ มะเขือเทศเราก็ไปล้างแล้วนะคะ จะใส่เลยนะคะเพิ่มสีสันนะคะ พริกขี้หนูนะคะ พริกอ้อยก็จะเก็บมาแค่ที่เราจะใช้นะคะนอกนั้นก็วางไว้ที่ต้นเขาเราจะได้สุกสวยนะคะเวลาจะกินก็ได้สดๆใหม่ๆนะคะ โอเคนะคะแค่นี้เองง่ายไหมง่ายเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ซับตะไคร้ให้ด้วยนะคะลองทำกันดูค่ะกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะเป็นกับแก้มก็อร่อยนะคะเมนูนี้นะคะ โอเคค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมกันนะคะบ๊ายบายจ้า